มันมีความ fresh แหมตัวใหญ่ขนาดนี้มันจะขับสนุกเลยนะครับ รุ่นอื่นๆเนี่ยสิมันมีร้องไห้แล้วว่ามันไม่อุ้ยอ้ายนะโคตรมันอะพอเราพูดถึงเรื่องแอร์โอ้โหลำโพงขับคันนี้มีแต่คนหลบ นี่คือช่วงเวลานะครับที่ดีที่สุดที่จะเป็นเจ้าของ Fortuner นะครับ เพราะว่า Fortuner เนี่ยมีการปรับออปชันใหม่นะ แต่ขายในราคาเดิมทุก line up นะครับ นี่คือ Fortuner Leader G+ นะครับเพราะว่า G+ เนี่ยมันมีการ plus option นะครับ เพิ่มจากรุ่น G ปกติด้วยนะครับ
นอกจากฟังก์ชันของ ADAS แล้วนะครับ ก็ยังมีการตกแต่งให้พิเศษนะครับกว่ารุ่น G ปกตินะครับ นั่นก็คือสีล้อใหม่นะครับ เป็นสีเทาด้านนะ ประตูท้ายไฟฟ้าครับ และกล้องมองรอบคันครับ
รวมถึงการตกแต่งภายนอกนะครับที่ทำให้ Fortuner เนี่ยมันมีความ fresh นะครับแล้วก็มีความ sport มากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยสินได้มีโอกาสนะเอา Fortuner Leader G+ คันนี้เนี่ยใช้ทำงานแบบเกือบอาทิตย์หนึ่งอะเราได้มีประสบการณ์กับตัวรถเนี่ยเขาเรียกว่าโอ้โหอย่างยาวนาน แล้วก็เรียกว่าทุก angle ของตัวรถเนี่ยได้ใช้แบบทุกอย่างฟังก์ชันเลยนะครับเครื่องยนต์ 2.4 2GD FTB ของเขาเนี่ยนะฟังดูแล้วเนี่ยแหมตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับรถหนักเกือบ 2 ตันนะครับแรงม้าเนี่ย150 ม้าเอง แรงบิด 400 นิวตัน มันจะขับสนุกเหรอนะครับ เราได้ค้นพบว่า โอ้โห รถคันนี้เนี่ยปลายไหลมากนะครับ แล้วก็ตอนต้นเนี่ยเราจมคันเร่งได้เลยนะครับ ตัว VN Turbo ของเขาอะสินว่าเขาทำงานแบบแปรผันได้ดีมากๆเลยนะ lag ของเทอร์โบเนี่ยไม่มีเลยนะครับ สินว่าตัวเครื่องยนต์ตรงนี้โอ้โห เอาอยู่เลยนะครับ ถังน้ำมันของตัวรถเนี่ยอยู่ที่ 80 ลิตรนะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยนะครับตาม Eco Sticker เนี่ยในรุ่น Two Wheel Drive นะครับจะอยู่ที่ 14.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แต่ในรุ่นขับ 4 นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 13 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็จะ drop ลงไปสักเล็กน้อยนะครับ ในตัว Leader ครับที่เป็น G+ เนี่ย เราจะได้ระบบขับเคลื่อน 2 ล้อนะ เป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับทำให้การขับขี่เนี่ยมันไม่อุ้ยอ้ายนะ จากที่ได้ทดสอบ Leader นะครับ ทั้งที่เป็น 4 wheel drive นะครับ กับ 2 wheel drive เนี่ย สินรู้สึกประทับใจนะครับ ในรุ่นที่เป็นขับ 2 มากกว่าสินว่านะครับ เพราะว่ามันไม่มีน้ำหนักมาโหลดตัว power หรือว่าตัวเขาเรียกว่าระบบส่งกำลังของตัวเครื่องยนต์นะมันทำให้เครื่องเนี่ยส่งกำลังเนี่ยไปที่ล้อหลังได้แบบเต็มๆมากกว่าตัวขับ 4 นั่นเองนะมันก็เลยทำให้รถคันนี้เนี่ยมันมีความคล่องตัวสูงกว่านั่นเองนะครับถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับตัวที่เป็น 4 wheel drive เนี่ยนะครับน้ำหนักพวงมาลัยนี้จะแตกต่างกันสักเล็กน้อยนะครับในตัว 2 wheel drive เนี่ยสินรู้สึกว่าน้ำหนักของตัวพวงมาลัยเนี่ยจะเบากว่าตัวขับ4นะตัวระบบพวงมาลัยของ Fortuner Leader เนี่ยเราจะได้เป็นระบบพวงมาลัยเหมือนใน GR Sport ด้วยนะเป็นไฮดรอลิกที่มี Variable Flow Control นะครับหรือว่า VFC นั่นเองนะ Feeling ของตัวพวงมาลัยเนี่ยจะใกล้เคียงกับพวงมาลัย EPS นั่นเองนะครับ Road Feedback เนี่ยที่มันเคยขึ้นมาสถานพวงมาลัยเยอะๆเนี่ยรอบนี้เนี่ยพอมันมีระบบ VFC เข้ามาช่วยแล้วอะมันจะซับแรงที่มันจะขึ้นมาสถานที่พวงมาลัยเนี่ยเยอะเลยนะครับทำให้เราขับ Fortuner เนี่ยขับได้สบายมากขึ้น แล้วก็อัตราทดพวงมาลัยเนี่ยก็กระชับมากขึ้นด้วยตามความเร็วด้วยนะ Fortuner Leader G+ นะครับเราจะได้ตัวล้อขนาด 18 นิ้วนะครับสีดำด้านเนอะอันนี้สีพิเศษเลยนะครับใน line-up ของ Fortuner นะครับใน G+ เนี่ยเขาก็ทำตัวล้อเนี่ยเป็นสีพิเศษออกมานะครับยางที่ให้มาเนี่ยให้ยางมาเกรดดีมากๆเลยนะครับ Bridgestone Dueler HT นะครับถือว่าเป็นเกรดยางที่เหมาะสมมากๆนะครับกับตัวรถนะครับอันนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้ได้หลากหลายเส้นทางนะครับหลากหลายรูปแบบการใช้งานเลยสำหรับยางตัวนี้นะครับไซส์ยางนะครับจะอยู่ที่ 265 60 R18 แก้มยางเขาหนามากนะครับตัว PSI นะครับหรือว่าตัวลมยางเนี่ยที่โรงงานแนะนำนะครับจะอยู่ที่ 32 PSI นะครับแต่สินเติมประมาณ 33 นะสินชอบ firm นิดๆนะครับก็ลองเติม 33 เช็คทุกอย่างให้4ล้อแล้วเนี่ยโอ้โหรถเนี่ยมัน นุ่มนวลนะสินว่าโอเคเลยนะครับใช้ได้บนพื้นฐานของความเป็น Ppv ของเขาอะนะตัวเบรกของเขาเนี่ยเราจะได้เป็นดิสเบรก4ล้อนะพอเราทำความเร็วเนี่ยแล้วมันต้องเบรกอัดขึ้นไปต่อแล้วเบรกกลับมาปกติเนี่ยสินว่ารถรุ่นอื่นๆเนี่ยสินว่ามีร้องไห้แล้วว่าสินขับอะคือคันนี้เนี่ย ประทับใจตรงที่ว่าเบรกเขาเนี่ยไม่ fade เลยนะครับตัวช่วงล่างเนี่ยด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบอิสระปีกนกนะครับพร้อมกับตัว coil spring เนาะด้านหลังเนี่ยเป็นแบบ four link นะครับมีเหล็กกันโคลงทั้งหน้าหลังเนาะเวลาเราขับแล้วเนี่ยสินเนี่ยสงสัยมากเลยว่าโตโยต้าเองอ่ะ เขามีการปรับจูนอะไรช่วงล่างหรือเปล่าสินมีความรู้สึกว่ารถเนี่ยมันนิ่งขึ้นนะครับมี fine tune อะไรเรียกว่าหลังๆมาเนี่ยโตโยต้าเนี่ยชอบนะครับปรับนู่นปรับนั่นปรับนี่แต่ว่าไม่ยอมบอกนะครับสินรู้สึกว่ารถมันนิ่งขึ้นนะแล้วก็นุ่มนวลมากขึ้นนะครับเครื่องยนต์ที่อยู่ใน Fortuner Leader ทุกรุ่นเนี่ยเราจะได้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะครับรหัสเครื่องยนต์ 2GD FTB นะครับพร้อมกับเทอร์โบนะครับแบบแปรผันหรือว่า VN Turbo นั่นเองนะครับจับคู่กับตัวเกียร์ 6 speed อัตโนมัติเนี่ยโอ้โหเปลี่ยนเกียร์เนี่ย smooth เลยนะครับแรงม้าของตัวเครื่องยนต์นะครับจะอยู่ที่ 150 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรนะครับความยาวของตัวรถนะครับจะอยู่ที่ 4,795 มิลลิเมตรนะครับความกว้างของตัวรถเนี่ยจะอยู่ที่ 1,855 มิลลิเมตรนะครับส่วนความสูงของตัวรถเนี่ยจะอยู่ที่ 1,835 มิลลิเมตรต่ำกว่าเมตร 9นะอันนี้สามารถเข้าห้างได้ปกตินะครับตัว ground clearance ของตัวรถเนี่ยจะอยู่ที่ 193 มิลลิเมตรนะครับเอาไปลุยได้แบบสบายๆเลยนะครับ figure ทุกอย่างเนี่ยใกล้เคียงกับ Hilux เลยนะ Active Safety เนี่ยให้มาแบบเต็มอะ Brake Assist นะครับ Traction Control นะครับอันนี้ก็ทำงานดีมากๆ เวลาเราขับบนถนนลื่นๆเนี่ยโอ้โห Traction คันนี้ทำไวนะทำงานไวมากนะแล้วสินลองทดสอบทางลูกรังอะลองขับเร็วๆดูโอ้โหมันโคตรมันอะคันนี้เจ๋งจริงนะครับระบบความปลอดภัยนะครับที่เป็น Active Safety เนี่ยเขาให้มาแบบเต็มระบบเลยนะครับไม่ว่าเป็นระบบ Brake ABS นะครับระบบ EBD นะครับหรือว่าระบบกระจายแรงเบรกนะครับ Brake Assist นะครับมีการเสริมแรงเบรกในกรณีที่มันต้องเบรกฉุกเฉินนะครับระบบ VSC นะครับควบคุมการทรงตัวของตัวรถนะครับระบบ traction แล้วก็ระบบการออกตัวแบบทางลาดชันนะแล้วก็มีระบบที่จะช่วยควบคุมเฟืองท้ายเนี่ยให้ทำงานสัมพันธ์กับการขับขี่ด้วยนะครับเราได้เป็นกล้อง 360 องศามาด้วยพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะทั้งหมด 6 ตัวนะครับ มั่นใจขึ้นเยอะสินว่านะครับ แล้วก็เวลาเราขับไปในต้องการที่จะออกไปจากซอย แล้วมันมีกำแพงขนาบซ้ายขวาเนี่ยเรากดฟังก์ชันตัวกล้อง 360 องศามาเนี่ยตัวหน้าจอ Infotainment เนี่ยมันก็จะแสดงผลนะครับ มันจะเป็น angle แบบค่อนข้างกว้างนะครับทำให้เรามีความปลอดภัยนะครับในการที่จะออกไปจากตรอกซอกซอยต่างๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งฟังก์ชันความปลอดภัยที่Leader G+ เนี่ยเขาใส่เข้ามาให้เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็รอบนี้เนี่ยเขาใส่กล้อง ADAS นะครับ ก็จะเพิ่มนะครับในฟังก์ชันของเตือนการชนด้านหน้านะครับ แล้วก็เตือนเมื่อรถคันหน้าเนี่ยเคลื่อนตัวออกไปแล้วนะครับ พร้อมกับระบบ BSM นะครับ หรือว่า Blind Spot Monitoring นะครับ แล้วก็ Rear Cross Traffic Alert อันนี้ทำงานร่วมกันนะครับ ก็มีมาให้นะครับทำให้รถคันนี้นี่มันน่าใช้มากขึ้นเนาะพร้อมกับถุงลมนะครับ 7 ตำแหน่งนะครับรอบคันนะครับ เพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความปลอดภัยนะครับที่ใส่มาใน Fortuner Leader ทุกรุ่นนะครับ รวมถึง G+ อันนี้เหมือนกันนะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมมาอีกหนึ่งจุดเนี่ยคือโหมดการขับขี่ครับ เราสามารถที่จะเลือกโหมดการขับขี่เนี่ยบริเวณคันเกียร์ได้เนาะมีทั้ง Eco Normal แล้วก็ Power นะครับ อันนี้สามารถที่จะเลือกใช้งานได้ทุกอย่างเนี่ยในตัวรถเนี่ยเขา layout มาหรือว่ามีการจัดวางมาเนี่ยได้ clean นะครับ simple นะครับแล้วก็ง่ายต่อการใช้งานด้วยนะครับ วัสดุที่ใส่มาในตัว Fortuner เนี่ย มันเป็นวัสดุที่แบบทนทานเนอะเราสามารถเอาไปลุยโคลนเละๆอะไรเงี้ยสิงก็ไปลุยมานะเฮ้ยมันทำความสะอาดง่ายมากนะครับนินชอบมากนะครับแล้วก็บริเวณด้านบนตรงนี้เนี่ยเปิดมาเนี่ยมันจะเป็น cool box นะครับใส่ เครื่องดื่มเป็นเครื่องดื่มกระป๋องเครื่องดื่มขวดอะไรเงี้ยเขาจะแอร์ cool ตัว box ตรงนี้ด้วยนะครับพอเราพูดถึงเรื่องแอร์โอ้โหคันนี้นี่แอร์เย็นมากนะครับใช้คอมแอร์2ตัวเลยเว้ยโอ้โหเย็นจริงๆนะครับหนาวเลยนะครับใครที่แบบชอบรถแอร์ฉ่ำๆนะครับ Fortuner นี่ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนนะครับแบบขึ้นมาแป๊บเดียวแอร์เย็นเลยเชื่อป่ะหน้าจอกลางนะครับหรือว่าหน้าจอ Infotainment ของตัวรถเนี่ยมีมาให้ใช้กันใหญ่ถึง 8 นิ้วนะครับรองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto แบบเสียบสายนะครับพร้อมกับระบบ Telematics ของ Toyota นะครับหรือว่า T-Connect เนี่ยสามารถที่จะใช้ได้ด้วยนะครับและที่สำคัญนะลำโพงดีมากนะครับมีลำโพงมาให้ใส่ภายในตัวรถเนี่ยมากถึง 6 ตัวถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นลำโพง JBL เหมือนตัวนอกเนาะแต่ส่วนตัวสินมองว่าสินขับรถคันนี้เนี่ยแล้วสินเปิดเพลงฟังใช้ได้เลยนะครับเสียงลำโพงเขาโอเคเลยนะครับแล้วก็หน้าจอ TFT เนี่ยยังเป็นหน้าจอ TFT แบบคลาสสิกของ Toyota อยู่นะครับขนาด 4.2 นิ้วนะครับพร้อมกับตัววัดรอบนะครับแล้วก็วัดความเร็วแบบเป็นเข็มนะทั้ง space ด้านหลังนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้พับเบาะเลยนะจะอยู่ที่ 296 ลิตรนะครับแต่เมื่อเราพับเบาะแถว 3 แล้วเนี่ย capacity นะครับจะขึ้นไปอยู่ที่ 700 กับอีก 18 ลิตรนะแต่เมื่อเราพับเบาะ 2 แถวลงมาเลยนะครับทั้งแถว 3 แล้วก็แถว 2 เนี่ย capacity จะอยู่ที่ 1,080 ลิตรนะครับก็ถือว่าโอ้โหใหญ่มากๆกว้างมากๆเลยนะครับสามารถเอาไปขนของแบบอเนกประสงค์ใช้งานรูปแบบอเนกประสงค์เนี่ยสบายๆเลยคือมันเป็นรถครอบครัวที่แบบมันลุยมันถึกมันไปทุกที่ได้จริงๆนะครับฝาท้ายไฟฟ้านะครับพร้อมกับระบบกันหนีบด้วยนะครับอันนี้ก็มีมาให้เลยในรุ่น G+ นะครับและสิ่งที่สินชอบมากเลยอ่ะคือมีปลั๊ก AC มาให้ด้วยนะกำลังไฟเนี่ยสูงถึง 100 วัตต์นะครับ 120 โวลต์นะครับสามารถชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเพิ่มความสะดวกสบายนะครับในการที่จะเอาไปเป็นรถกองได้ด้วยนี่นะครับเจ๋งมากๆครับสินว่าระยะเบาะหลังนะครับเฮ้ยใช้งานดีเลยนะครับตัวแถว2นะสินว่าเขานั่งได้นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยไม่บ่นแน่นอนนะครับเพราะว่าระยะความสูงของตัวรถเนี่ยเขาทำมาดีจริงๆด้วยความที่เป็น Ppv นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนื้อเบาะเนี่ยเป็นเนื้อเบาะหนังสลับกับหนังสังเคราะห์เนาะมันห่อเรากำลังดีเลยอะสำหรับตัวเบาะหน้านะครับเบาะคู่หน้าเนี่ยปรับไฟฟ้าแล้วนะแล้วก็รอบนี้เนี่ย Fortuner Leader G+ เองอ่ะเขามีการปรับนะครับในเรื่องของดีไซน์ภายนอกเนี่ยให้มีความ sport แล้วมีความสดใหม่มากขึ้นด้วยนะครับเราจะสังเกตว่าด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเขามีการเอาโครเมียมทั้งคันนะครับออกไปหมดเลยนะครับใส่เป็นรายละเอียด gloss black นะครับแล้วก็ matte black นะกระจังหน้าด้านหน้าเนี่ยเป็นกระจังหน้าที่แบบ match ไปกับตัวไฟหน้าด้วยนะครับไฟหน้าเนี่ยเป็น bi-beam LED นะครับสามารถที่จะเปิดปิดอัตโนมัติได้ด้วยเนาะเป็นไฟโคมดำจากโรงงานอะแล้วก็ match กับตัวกระจังหน้าสี gloss black ของเขาแล้วเนี่ยหน้าตาเขาเนี่ยแม่มันดูดุจริงๆเลยนะครับพอเรา move มาด้านข้างเนี่ยเราก็จะได้รายละเอียดตัว belt line ที่มันเป็นโครเมียมนะครับบริเวณขอบกระจกเนี่ยเขาใส่เป็น matte black มาเนี่ยมันก็เลยดู match กับตัวสีล้อไปเลยโอ้โห sport เลยนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยตัว handle เปิดฝาท้ายเนี่ย ก็เป็นสี gloss black match กับตัวกระจังด้านหน้าอีกนะครับทำให้องค์ประกอบโดยรวมนะครับของ Fortuner Leader G+ เนี่ยมันดู sport กว่าที่เคยครับเดี๋ยวเราไปดู0 ถึง 100กันดีกว่านะครับว่า0 ถึง 100ใน Fortuner Leader G+ นะครับในเครื่อง 2.4 2GD FTV นะครับจะขับสนุกขนาดไหนแล้วก็ตอบสนองเป็นยังไงบ้างครับ 3 2 ไปครับ เรียบร้อยครับผมเครื่องยนต์เนี่ยเหมือนจะไม่แรงนะฟังดู figure เหมือนไม่แรง150ม้า400นิวตันใช่ปะแต่พอขับจริงๆอ่ะโอ้โหสินอยากจะบอกเลยขับสนุกมากนะสินดันแบบสุดๆเลยนะครับแล้วเวลาเราขับไปบนถนนนะเชื่อป่ะขับคันนี้มีแต่คนหลบแล้วใครนะครับจะเหมาะกับ Fortuner Leader G+ นะสินว่าคนที่กำลังมอง Fortuner อยู่นะครับแล้วต้องการความคุ้มค่านะ Fortuner Leader G+ เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนรวมถึงฟังก์ชันการใช้งานภายในตัวรถที่อเนกประสงค์นะ Fortuner เนี่ยเป็นรถที่ตอบโจทย์มากๆนะครับสำหรับการใช้ในประเทศไทยนะครับรวมถึงตอนนี้เนี่ยเขากำลังฮิตใช่ปะขับรถไปประเทศเพื่อนบ้านนะครับ Fortuner นี่ก็ไปได้นะแบบสินว่าคันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับและที่สำคัญนะครับนั่งสบาย firm แล้วก็ feeling การขับขี่เนี่ยสินว่าออกไปในทิศทางที่แบบ sport นะครับนอกจากตัวรถที่คุ้มค่าแล้วนะครับบริการหลังการขายนะครับแล้วก็ value chain ต่างๆของ Toyota เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ทำให้เราซื้อ Toyota ไปแล้วเนี่ยรู้สึกอุ่นใจนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูแลรักษาแบบ TCFR Plus นะครับมีการสะสม point ด้วยนะใช้ point ของ The One เนี่ย ในการที่จะสะสมแต้มหรือว่าใช้แต้มอะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันนะครับรวมถึงนะครับตัวแทนจำหน่าย Toyota เนี่ยกว่า 456 แห่งทั่วประเทศนะครับทุกๆ 50 กิโลเมตรในประเทศไทยเราจะเจอตัวแทนจำหน่าย Toyota ก็ถือว่าเป็นรถที่ซื้อไปใช้แล้วเนี่ยอุ่นใจไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนก็ตามครับ เป็นรถที่ขับสนุกนะครับ แล้วก็คุ้มค่ามาก ๆ ครับสำหรับ Toyota Fortuner Leader G+ ครับสำหรับราคาของ Toyota Fortuner Leader G+ นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,439,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ มาพร้อมกับ warranty ตัวรถเนี่ยนานถึง 3 ปีหรือ 100,000 กิโลนะครับ ซึ่งอัพราคาจากตัว G เนี่ยเพียง 39,000 บาทเองอ่ะเราได้ออปชันที่มันเพิ่มเติมมาด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปดูรถคันจริงนะครับ แล้วก็เข้าไปทดสอบได้ที่ตัวแทนจำหน่ายโตโยต้ากว่า 456 แห่งทั่วประเทศครับ วันนี้ต้องขอบคุณรถยนต์ทดสอบนะครับจาก Toyota Motor ประเทศไทยด้วยนะครับ ที่เอา Toyota Fortuner Leader G+ มาให้เราทำคอนเทนต์กันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Sinassada ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เรื่องรถยนต์ไลฟ์สไตล์นะครับการได้ร่างความสุขครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ